เตรียมเก็บของขึ้นรถครับพี่น้องครับ ยาวต่อพูนล่ะ จังหวัดแป้ <laughs> จังหวัดแป้ พากันขนของมาไว้เบิดละไปไสละบุนี่ ฮะ
ไม่ออก
ไม่ห้องบ่ มีความรักมาฝากครับ มีความหักความคิดฮอดสวัสดีปีใหม่พี่น้องครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ จากวันนี้เป็นต้นไปสิ่งเลวๆร้ายๆอย่าเข้ามาในชีวิตครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามา ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยแบ่ง อืม <laughs> ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยเฉพาะ ใครที่ งานเงินบ่หนุนทรง นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ขอให้ทั้งงาน ขอให้ทั้งเงิน จงอุ้มสู้หนุนทรงพี่น้อง ให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ใครที่เจ็บป่วยได้ไข้ก็ขอให้หาย ไปภายในวันนี้ครับ เพราะว่าปีใหม่เข้ามาแล้วเด้ครับ เป็นปีที่ เป็นปีนี้เป็นปีที่เป็นมงคลยิ่งนะครับ อ่า เป็นปีที่เป็นมงคลยิ่ง เป็นปีที่ ทำให้ อ่าบอกง่ายๆเนาะ เทพเทวดา เพิ่นลงมาปกปักรักษาจากสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล เพิ่นลงมาร่วมตัวกันภายในมื้อนี้ครับ พี่น้องอธิษฐานเอาเด้อ นะครับ ส่วนผู้ผู้นี่อธิษฐานแล้วขอให้มีงานมีเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้บรรพบุรุษ จงได้รับอานิสงส์กุศลผลบุญทุกอย่างที่ทำไปและขอให้พ่อให้แม่จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้พี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาทุกคนจงร่ำรวยมีสุขภาพสุขภาพพลานามัยร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่ไอบ่หนาวกระเป๋าเงินบ่แห้ง อืม พี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาทุกคนขอให้เจริญงอกงามในหน้าที่ไผที่เฮ็ดงานบ่เจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับขอให้เจ้านายฮักให้เจ้านายมองเห็นคุณค่าในการเฮ็ดงานของ พี่ของน้องบ้านศรีวิไลเฮานะครับเงินเดือนบ่ขึ้นก็ขอให้เจ้านายมองเห็นความสำคัญให้เจ้านายมองเห็นว่าความขยันขันแข็งของเฮานั้นควรที่สิได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ นะครับหรือหากว่าผู้ใดก็ตามที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากลำคาญ ยากจนเข็ญใจก็ขอให้หายไปเสียมื้อนี้วันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเลวร้ายอยู่ในชีวิตครับ ปิดถิ่มภายในมื้อนี้เลยนะครับเพราะว่าปีใหม่เข้ามาแล้วนะ นะครับขอให้ความทุกโศกโรคภัยต่างๆจงรู้ไว้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันรวมสามแดนโลกธาตุทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินทั้งสิบสี่ชั้นบาดาลมาหลอมร่วมกันเพื่อที่จะอำนวยอวยพรให้กับมนุษย์ นะครับผู้ใดที่คิดได้ทำเห็นนะครับผู้ใดที่คิดท่านก็ขอให้ จงพากันอธิษฐานขอพรนะครับไผนับถืออันใดนะครับ นับถือพระก็ขอพรจากพระพ่อแม่กับพ่อแม่ก็ขอพรจากพ่อแม่นะครับ ผู้ใดที่พ่อแม่ยังอยู่เนาะนะครับไผอ่านับถือองค์ปู่พญานาค หรือพระพิฆเนศหรือพ่อแก่หรือว่าอ่าสายมูสายหยังต่างๆก็ขอพรจากเพิ่นนะครับ หรือว่าทวยเทพเทวดาเนาะนะครับต้องขอพรเพิ่นเด้มื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันที่ทุกคนต้องได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะฮะขอให้ทุกคนมีตั้งแต่สิ่งดีๆ ได้ได้สิ่งใดที่มันเลวร้ายขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแดนโลกธาตุนี่ปัดเป่ามันออกไปจากชีวิตของพี่ของน้อง ของหมู่เฮาสู่คู่สู่คนครับ อย่าได้มีมากำกายอีกต่อไปเด้อนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ไปเฮ็ดบุญกะไหว้พระเอาอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ได้ครับพี่น้องครับกราบพระอรหันต์อยู่บ้านนะครับ ก็คือพ่อคือแม่เฮานี่แหละครับกราบกราบเพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นพระอรหันต์เป็นครูอาจารย์คนแรกองค์แรกของชีวิตเรานะครับ เพิ่นให้ทั้งชีวิต คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้ชีวิตนะครับ นั่นก็คือพระคุณพ่อแม่คันบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เกิดมาครับพี่น้องครับบ่ได้เกิดมาเป็นคนเด็ดขาดครับบ่ได้มาเป็นภู ศรีวิไลบ่ได้มาเป็นธิดาลาวบ่ได้มาเป็นปรารถนาบ่ได้มาเป็นพี่ไอบ่ได้มาเป็นแม่เจี๊ยบบ่ได้มาเป็นแม่ผึ้งครับ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ ท่านอาจจะไม่ดีในสายตาเราท่านอาจจะไม่ดีในความรู้สึกเรา แต่รู้ไหมว่าท่านรักเราเท่าชีวิตท่าน หรือมากกว่าชีวิตท่าน ไม่อย่างนั้นท่านไม่ให้เราเกิดมาเนาะนะครับ เมื่อเกิดมาแล้วเพิ่นให้เพิ่นด่าเพิ่นว่าเพิ่นเตือนก็อย่าไปเครียดให้เพิ่นเด้อนะครับ อย่าไปเครียดให้เพิ่นครับพี่น้องครับ ขอให้รู้ไว้ว่าความหวังดีของพ่อของแม่นั้น อาจจะแสดงออกมาแตกต่างกันไปนะครับ ผู้บางคนพ่อแม่เฮาผู้บางคนเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือ เพิ่นก็อาจสิเว้าอ่าขวานผ่าซากครับเว้ากระโชกโฮกฮากเว้าตรงไปตรงมาเฮาอาจสิรับบ่ได้ตรงนั้นเฮาต้องมีสติในการฟังจักหน่อยเนาะนะครับ เพื่อให้อ่าบ่ได้ลบศาสตร์ประมาทคุณพ่อแม่นะครับ นี่คือสิ่งที่เฮาควรเฮ็ดภายในมื้อนี้เด้นะครับอย่าว่าผู้บ่าวผู้สอนเด้ออย่าว่าผู้บ่าวผู้ผู้เพิ่นฮู้อยู่แล้วนะครับอย่าว่าผู้บ่าวผู้มาบอกมาสอนอย่าว่าผู้บ่าวผู้นั้นลูลาพาเปียอย่าว่าผู้บ่าวผู้มาทำตัวเสมอทานเด้อนะครับมื้อนี้ผู้บ่าวผู้ขออนุญาตเว้าถึงบุญคุณของพ่อของแม่นะครับ เพราะว่าคันถ้าเฮาบ่รำลึกถึงเพิ่นถึงแม้นว่าเพิ่นสิจากไปอยู่ไสก็สร้างนะครับ อยู่เทิงฟ้าเทิงสวรรค์ หรืออยู่มุมใดของโลกมุมใดของอ่าสามแดนโลกธาตุนี่ก็ตามนะครับเฮากราบรำลึกถึงบุญคุณของเพิ่นนั่นคือสิ่งที่เป็นมงคลยิ่งนะครับ ภายในมื้อนี้เนาะนะครับ อันนี้พูดถึงสำหรับผู้บ่าวผู้หรอกครับ พูดถึงสำหรับตัวเองนะครับ แม่บ่อยู่ก็อยู่กับเมียครับ <laughs> ผู้เมียกับพ่อบ่อยู่กับอยู่กับผัวนะครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับ สิ่งที่ดีที่งามก็คือการให้เกียรติกัน <coughs> อย่างเช่นคำสอนของพ่อของแม่ครับผู้บ่าวผู้สิจดจำไว้ในสมองตลอดนะครับว่าพ่อแม่ท่านอบรมสั่งสอนยังไงเพิ่นบอกว่ามีบุญคุณให้ทดแทนเพิ่นเด้อลูกเด้อมีแขนให้ปล่อยวางบ่ต้องไปซ้ำละนะครับ มีแขนให้ปล่อยวาง มีแขนให้แผ่เมตตาเพิ่นว่า อันนั้นคือคำสอนของพ่อของแม่ บางเทื่อก็เฮ็ดบ่ได้ดอกครับ <laughs> บางเทื่อก็เฮ็ดบ่ได้แต่ว่าก็พยายามทำเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับคำสอนของพ่อของแม่นี่เหมือนคำว่าเป็นคำสอนของพระอรหันต์นะครับ พระอรหันต์ที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพ่อแม่นี่แหละนะครับเฮาไปกราบพระอยู่วัดเป็นกราบเป็นร้อยวัดพันวัดแสนวัดล้านวัดกับบ่ทอกราบพ่อกราบแม่ดอกครับเฮาใส่บาตรหยาดภพอธิษฐานจิตสู้มือครับจากนี้จนฮอดมือตายก็บ่ซ้ำยัดเข้าใส่ปากพ่อแม่คำหนึ่งนะครับเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยคือชีวิตของเราเราคือชีวิตของพ่อแม่ จิตใจของพ่อแม่คือจิตใจเราจิตใจเราจิตวิญญาณเราคือจิตวิญญาณของพ่อแม่ เพราะทุกอย่างครับล้วนแล้วแต่ถูกหลอมรวมจากพ่อจากแม่จึงเกิดมาเป็นโตเฮาครับพี่น้องครับขันบ่มีพ่อแม่หลอมร่วมกัน พ่อแม่เพิ่นบ่หลอมร่วมหากันสิไม่มีวันที่จะมีตัวเราเกิดขึ้นแน่นอนนะครับบ่ฮู้ว่าเฮาอยู่ไสโตเฮาเป็นจังใดบ่มีผู้ใดรู้แต่ว่าเมื่อมีพ่อมีแม่จึงมีตัวเรานะครับ นี่นั่นครับผู้บ่าวผู้จึงรำลึกนึกถึงเสมอบุญคุณของพ่อของแม่นะครับ ในวันที่เป็นมงคลอย่างนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็พากันเฮ็ดบุญเนาะนะครับพากันแวะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำวัดนำวาหรือเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ครับให้ทานคนขอทานให้ผู้ใดก็ได้บ้านเขาให้เป็ดให้ไก่ก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดบุญนะครับ เป็นการบริจาคทานนะครับก็บ่มีหยังแล้วมื้อนี้ครับมื้อดีเด้มื้อสันวันดีเด้เป็นมื้อที่เป็นมงคลเด้มื้อนี้ครับเฮาก็เลยบ่ได้ต้องมีเว้าหยังเรื่องอื่นนะครับเว้าแต่เรื่องเว้าแต่เรื่องนี้แหละครับความกตัญญูฮู้คุณต่อพ่อต่อแม่เนาะนะครับความกตัญญูฮู้คุณต่อพ่อต่อแม่เฮาอาจสิบ่ได้อยู่นำเพิ่นครับแต่ว่าการรำลึกนึกถึงก็เหมือนกันกับว่าเฮารำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับพ่อแม่คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนะครับในชีวิตของเรานะครับความอ่าเป็นเป็นทั้งพระเป็นทั้งครูอาจารย์ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเล่นเป็นทั้งตู้ธนาคารเป็นเป็นทุกอย่างให้กับลูกก็คือพ่อกับแม่นี่แหละครับต่อให้ลูกเฮาสิซัวสิเลวซ้ำใดพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นลูกเพิ่นคือเก่าครับเฮาสิเติบใหญ่จนสูงเพียงฟ้าเพิ่นก็มองเห็นว่าเฮาเป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นคือเก่านะครับนั่นคือพ่อคือแม่นะครับสิ่งที่ลูกเฮ็ดนั่นนะถ้าหากว่าลูกเฮ็ดซัวนี่พ่อแม่มองบ่เห็นหรอกครับลูกเฮ็ดซัวผู้ใดสิซ่าสิลือจากบ้านเหนือจดบ้านใต้ว่าโอ้ลูกเจ้าไปเฮ็ดซัวเด้อเฮ็ดจังซั่นจังซี่บ่ดีเด้อพ่อแม่นี่สิพยายามไม่ได้ยิน และจะพยายามไม่เห็นและจะพยายามไม่เชื่อ ทั้งทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าลูกตัวเองทำไม่ดีนะครับ แต่พ่อแม่จะพยายามไม่เชื่อ จะพยายามไม่เห็น จะพยายามไม่ดูจะพยายามไม่ฟัง นะครับ ในเรื่องที่ลูกเฮ็ดบ่ดี แต่ถ้าลูกทำดีเพียงแค่เสี้ยวเม็ดหนึ่งของดินทรายครับ แค่เสี้ยวเม็ดทรายนี่พ่อแม่สิเห็นก่อนหมู่เด้ครับ พ่อแม่สิเห็นคุณงามความดีของลูกก่อนหมู่พ่อแม่สิเห็นสิ่งที่ลูกเฮ็ดที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์ก่อนหมู่เด้ครับ ต่อให้เขาไปทำอยู่ที่ไหนอยู่ที่ดาวอังคาร หรืออยู่ที่พระจันทร์ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ เขาไปทำที่ไหนก็ตามที่พ่อแม่มองไม่เห็น แต่พ่อแม่เนี่ยจะรู้ก่อนเพื่อนนะครับแล้วเพิ่นที่เอาความดีความงามของเขาเพียงแค่น้อยนิดนี่ครับไปเว้าย่องอยู่หั่นล่ะจนจนชีวิตเพิ่นหาใหม่นะครับเว้าจากมื้อที่เฮาสร้างเฮาเฮ็ดคุณงามความดี จนฮอดมื้อชีวิตเพิ่นหลุดไปจากโลกไปนี่พุ่นเด้นะครับพ่อแม่มองเห็นความคุณคุณงามความดีของลูกนะนะครับมิฉะนั้นนี่พ่อแม่จึงเป็นสิ่งที่เราควรรำลึกนึกถึงในวันนี้ครับวันที่เป็นมงคลคือวันศักราชใหม่วันที่หนึ่งมกราคม วันเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เราเริ่มต้นทุกวันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่นกำหนดไว้ให้เป็นวันที่หลายๆคนมาพร้อมครอบครัวครับ มาอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ มากราบลงแทบตักของเพิ่นมาเอาน้ำล้างเท้าเพิ่นเออมาอาบมาสรงน้ำเพิ่นมาขอบุญขอคุณเพิ่นมาขอพรจากเพิ่นแล้วก็มาขออโหสิจากเพิ่นนะครับ นี่คือสิ่งที่ลูกๆควรทำเด้อนะครับ ลูกๆควรทำนะเอาล่ะครับพี่น้องครับผู้ว่าผู้กับแม่ผึ้งครับกับลูกๆบ้านศรีวิไลเราจะขออนุญาตเดินทางต่อไปที่จังหวัดแพร่นะครับ ไปเฮ็ดหยังมาติครับ <laughs> พอดีว่าเออครูบาอาจารย์นั่งพุ่นครับเพิ่นเซิ้นเพิ่นขอเนาะให้ไปซอยงานเพิ่นอืมมาร้องเพลงซอยจักเพลงสองเพลงแหน่ว่าซั่นว่าอ่าเดี๋ยวอันพ่อสิเติมน้ำมันให้ดอกว่าซั่นว่าเติมน้ำมันให้สองสามพันก็ไปครับพี่น้องครับพอได้ค่าน้ำมันพาพาลูกเข้าไปเนาะนะครับ เอ้าไปพ้อกันอยู่พุ่นแล้วครับพี่น้องครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ ระหว่างทางมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพ่อผู้กับแม่ผึ้งสิทายสู่พี่น้องเข้าเบิงไปเรื่อยๆครับ อะไร
เด็กน้อยไปไสเบิด
บ่ฮู้กันเขาย่างก่อนแล้ว <laughs> เขาย่างออกไปก่อนแล้ว
ย่างออกหน้าแล้วติ <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีค่ะ
เอาอวยพรหน่อยสินิดนึง
เอาบ่เจ็บบ่จนบ่บ่ต่ำกว่าคนบ่จนกว่าไผปีนี้รวยอย่างเดียวรวยให้เข็ดไปเลย
ซ้ำนี่ก็พอเนาะ
อันส่ำนี้พอ
อ้าวรวยๆเด้อ